EP 2
จอดไหน
ร้านสวรรณาค่ะ
ราคาต้องสองอย่าง
ค่ะเอารถเข้าจอดในซองเลยนะคะ
สองอะไรคือกันสองกัน
EP 2ค่ะ มาทานข้าวที่ร้านสวรรณาค่ะทุกคน
ประกันไปอย่างไรนะป้าไม่ลงลึกเลยมั้ง
ตัวเล็กหลับ ถึงนะครับ
เสียวเสียว
EP 2ค่ะทุกคนเรามารับประทานอาหารกันที่ร้านสวรรณา หิวข้าวแล้วตอนนี้เป็นเวลา 12:40 น.แล้วค่ะทุกคน
อันนี้กะให้ป่านป้ายด้วยนี่กะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ อันนี้เขา อันนี้คุยบรรยากาศดีสวย บรรยากาศดีมาก ไปกินข้าวกัน มาค่ะมาค่ะเชิญค่ะ น้ำเขียวมากเลย มันต้องใส่สารอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เพราะน้ำสีจริงมันอยู่ตรงนู้น ได้เวลารับประทานอาหารแล้ว
นะลุกขึ้นมานั่งตัวตรง
เออ บรรยากาศดีอยู่นะที่เนี่ย ว้าว
เอาความประทับใจ
ความประทับใจนะเจ้าของอีซูซุรถสูงแฮงมาก ใส่เกียร์สามนี่คือบ่ต้องย่ำเลยเจ้า เหมาะขนาดเจ้า แล้วก็ชอบมากทริปนี้ค่ะ ได้มาทำบุญโดยอิ่มบุญมากเลยค่ะ ขอบคุณจัดนักนะเจ้า น้ำมันก็ยังประหยัดมากคือยังเหมือนลงสักทีแต่นะเต็มถังตะกี้นะ เออ เขาขับมาจากเชียงรายเนาะ น้ำมันยังเหมือนลงเลยอะค่ะ สุดยอดเลยอะถึงแม้มันเครื่องมันจะแฮงอะเนาะแต่ยังประหยัดเจ้า สุดยอดค่ะอีซูซุชอบมากค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ดีแม็กดีจริงคุ้มจัดประหยัดกว่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีแม็กดีจริงของจริงค่ะ
ค่ะ มาค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ผมอยากได้ ใช่ไหมผมอยากได้ เออ
คุณกมลพันธ์ยานะค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ อันนี้ไว้ต้มสุกี้
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เบาๆอยู่ที่บ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะรางวัลต่อไปเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะคะเครื่องปั่นอเนกประสงค์อันนี้จะเป็นของใคร เครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่นอเนกประสงค์ ผู้โชคดีได้รับรางวัลเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะคะ คุณประจวบวงแก้วมูลค่ะ เย้คุณประจวบ อยู่แล้วค่ะ
คุณประจวบ
นับหนึ่ง
<laughs>
เชิญค่ะ
มาด้วยกันรับแทนแล้วเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เอาไว้ไปนั่งสุขภาพกินนะฮะเนาะ เดี๋ยวเพื่อติด
ถ่ายรูปนิดหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามโอเค
รางวัลต่อไป
เจ้า
เครื่องบดสับนะคะนี่เอาไว้สับหมูนะคะ บดหมู
บดหมูสับหมู มันปั้นนะมันบด
เครื่องบดสับบดสับ เครื่องบดสับอเนกประสงค์นะคะผู้โชคดีได้รับรางวัลเครื่องบดสับอเนกประสงค์นะคะ เป็นแม่บ้านเลยเนาะเป็นแม่บ้านเลยแล้วคุณวิจิตรศิลป์น้อยเรืองค่ะ
เอ
ได้รับรางวัล เครื่องบดสับนะคะนี่คุณแม่บ้านได้เครื่องบดสับไป ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
มองกล้องนะคะ หนึ่งสองโอเคหนึ่งสองโอเคค่ะ
รางวัลต่อไป กาต้มน้ำนะคะกาต้มน้ำนี่ไว้พกพาไปไหนก็ได้เนาะ
แล้วใครถ่ายรูปตี
อันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลแขก
น้องกับไทย
อ๋อไปให้นะเออถ่ายด้วยนะ
เป็นวิดีโอตัวแล้วกับเป็นหุบเลย
รางวัลกาต้มน้ำไฟฟ้านะคะ คุณเกษราพรเสนียะค่ะ
อ่า มองกล้องนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคค่ะ
เยี่ยมมาก
โอเคต่อไปรางวัลเสื้อยืดนะคะเสื้อยืด2.2แมนฟอส2รางวัลค่ะพี่เจจับมา2 อันค่ะ
เยี่ยมมาก เสื้อยืด
แล้วยาวใคร
ตัวที่หนึ่งนะคะเสื้อตัวที่หนึ่งเป็นของคุณอุษาอุทาสุขค่ะ คุณอุษาค่ะ
คุณอุษา
คุณอุษาอุทาสุขแล้วก็ และคุณนพวัฒน์ณวยศค่ะ
รับเสื้อสวยๆเจ้า ได้เสื้อสวยๆ มาเลยลูกบ่าวลูกบ่าวฮับแตนไปเลยเลยถ่ายด้วยกันเลย มองกล้องนะหนึ่งทำหน้าหล่อๆนะคะมาหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะดีนะคะแล้วก็อีก2รางวัลสุดท้ายนะคะเป็นถุงผ้าอเนกประสงค์นะคะอันนี้ พับได้ ถุงผ้าอเนกประสงค์แบบพับได้นะคะจากอีซูลิสซิ่งนะคะ
รอรุ่น ให้ป้าจับก่อนรู้ แล้วดูมีความหวัง
คุณสถิตคุณหวานแหลมค่ะ
ได้อยู่เว้ย
และคุณ
คุณ
อันนี้เป็น นะคะจากอีซูลิสซิ่งเนาะ คุณ
มารับถุงผ้า
สุริยะใจค่ะ
ไปเลย เอาถุงไว้ใส่ไข่
มาถ่ายพร้อมกันเลยก็ได้
เอาถุงไว้ใส่ไข่
ไอ้โน่หันมาด้วยแล้วถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน โน่
แก้วไปได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าเจแกะให้
ป้าเจก็จะพับให้ได้แล้วนะคะ
เอาใส่ไข่เลยลูก เออใจนั่นไง
มันเป็นยังไง นั่นไงโอ้
ใช้ใหญ่แล้ว
ไม่พอใส่ไข่
เอาใส่ไข่ลูกเอาใส่ไข่
อ่า
พี่เจถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปนิดนึง
นี่หันหน้าน้องมา
หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อย
หวาน
อ่า ถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปอันหนึ่งสองหนึ่งสอง
หันหน้าไปหาแม่ไป
หัน เอาไปจะเอาไข่ใส่อย่างเดียวโอเค โอเค
ค่ะ โอเคขอแสดงความยินัดีด้วยค่ะก็ได้รับของขวัญการท่องเที่ยวแล้วก็พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ลงจากโต๊ะข้างหน้าเลยค่ะให้พี่แบงค์ลงจากโต๊ะได้เลย
โอเคคร บ
แล้วก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะคะ
ว้ายหัวฟู เสร็จสิ้นงานวันนี้นะคะภารกิจเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกัน กับโชว์รูมค่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า บรรยากาศดีค่ะทุกคนกลับแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย มาเอา